ไอ้ยาวไอ้ยาว เอ้า ที่รักฉัน มาตลาดกันดิ ซื้อลอตเตอรี่อีกแล้วเหรอ ใส่กับเขาสอง ปั๊บปั๊บ ตลาดของเยอะมากเลยนะ แต่ไม่มีอะไรจะกินเลย โหตะวันกำลังจะตกดินแล้วเนี่ย ยังสวย ฮะ ยังสวยเลย นี่ท่าอากาศยานพิษณุโลก มา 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 ทำงานมาทำงานนู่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 น นี่ตะวันของแท้
ครับผม
มีชีวิตเลยตะวันตัวนี้ นี่นี่ กล้องสันมันก็สวยอย่างนี้เลย แจ้งพร้อม ตะวันตกดิน ไป มาทำงานมาทำงาน ทุกวันมันต้องมารอเข้างานอย่างเงี้ย โอ้ยอีกลำหนึ่งมาเลยเว้ย ว้าว ตกดินแล้ว ได้เวลาเข้างานแล้วเนี่ย ทำไรวัยรุ่น เฮ้ย โอ้นู่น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  ไปแล้วไปแล้วตะวันมันก็ไปแล้ว เครื่องบินเที่ยวสุดท้ายก็กำลังจะออกแล้ว นี่เฮ็ดหนาซีนี่ เล่นอย่างเดียวเลย โอ้ มันมาแล้วนะทำงานกันเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือยุง น้อยๆน้อยๆน้อยๆ ทำไม ถือให้ ฮะ เออ
ตอนมาคือ
แจ้ง แจ้ง มืดแล้ว แป๊บเดียวอะ มืดแล้วอะ แป๊บเดียวอะ มืดแล้วอะ